สวีเดน
มาจากสวีเดนเลยนะครับ
ค่ะ
พี่วิเชียรว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็อึ้งอึ้งอยู่
อย่างตอนนี้ยังอึ้งๆอยู่ใช่ไหม
ยังอึ้งอึ้งอยู่เขาก็บอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่า เขาถ้าว่า เจอ
หาเจอใช่ไหม
เขาก็อยากจะมานะ
เอาขนมฝากให้น้องฝาก
แต่เขาก็
โอ้ขอบคุณ
ขนมให้น้อง
ขนม
ครับอันนี้ขอบคุณนะครับ
มาจากสวีเดนค่ะ
จริงเหรอ
เนี่ย
ขนมจากสวีเดนว้าวขอบคุณนะครับ
ขนมให้น้องๆเขากินกัน
ได้เลย
ก็แบ่งกันเอาไม่รู้นี่กินเป็นไหมเนี่ย
อะไรอะ
คาเวียร์
คาเวียร์ด้วย
กินเป็นป่ะกินกับขนมปังอ่ะ
ชีวิตนี้เกิดมายังไม่เคยกินคาเวียร์เลยค่ะพี่ดาว จริงเหรอ ว้าวเดี๋ยวต้องรีวิวละ
หลานๆที่บ้านนะชอบกันทุกคน
จริงเหรอ
ค่ะแล้วพี่ก็บอกว่าพี่จะก็จะเอาเงินมาบริจาคด้วย
ครับผม
เขาก็ส่งเงินเข้าบัญชีพี่นิดหน่อยแล้วพี่ก็ซื้อขนมแล้วก็นั่นแหละ
นี
อันนี้ไซส์
่
L กับไซส์ XL
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนพี่ดาวลองไอ้คลี่ออกมาก่อนเผื่อไม่ได้
มันจะได้เปลี่ยน
ไซส์เดี๋ยวเต้ยจะเปลี่ยนให้
อันนี้ไซส์ L
โอเค
เลิศ
ได้ได้
เลิ ศนี่เป็นไงเป็นไง
นี่ค่ะ
เลิศโอเคครับได้ สวัสดีครับ
Ah, สวัสดีค่ะ
<laughs> Thank you thank you คิดถึง miss you นะครับ
How are you?
Not bad not bad and great to see you
Not bad.
พี่ดาว told me that you still worry and about the biological family
Yeah.
ใช่ไหม
อืม
You haven't heard anything, I assume.
Yeah. อะไรนะ
เขาถามว่าเธอได้ข่าวอะไรอีกไหมอ่ะ
Not
No,
yeah,
not nothing.
but yeah, but we still waiting for something, some new,
Okay.
and I'll let you know.
I'm ready to come to Thailand.
Really?
I have my ticket here.
อ๋ออ่า
Really? You tell lie to me.
No, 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 not lie, not lie.
ยาวิส เขาบอกว่าเนี่ยถ้า มีอะไรมากระทันหันนี่เขาสามารถเดินทางมาได้เลยหรือว่าจะให้เขาตรวจ DNA
อ๋อ อ๋อ
กับ ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาต้องการจะมามากเลย
If we have something new, I'll let you know พี่วิเชียร
Okay, super. Thank you very much.
ด้วยความยินดี and thank you for your donation, for your donate.
Yeah. What did you get? What did you get?
Goodies goodies
อะไรอ่ะเขาถาม
Goodies. Oh, candy, candy.
Candy เขาถามว่าเธอได้อะไร
อ๋อ
บอกอ๋อได้ ขนมเพราะว่า
Swedish candy? Yeah. Yes, goodies.
yeah
So excited
you say
to eat Swedish
you say
candy.
Yeah.
เอากล่องนั่นมาให้เขาดูด้วย เพราะว่าแพ็คแล้วก็ พี่ตา
Oh.
Caviar, this caviar.
Caviar.
Yeah.
Russian caviar. Russian caviar. No.
So excited to try.
Okay.
โอเซน โย
No, you should film. Du ska filma när han äter kaviar, för de kommer inte tycka om det.
อะไรอะ
<laughs> เขาบอกว่า
กินกล้วยเหรอ
ไม่ใช่
อะไร banana banana
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าเธอต้องอัดวิดีโอไว้นะ ตอนที่เธอกินคาเวียร์ฉันจะได้รู้ว่า
โอเค โอเค
เธอชอบไหม
โอเค
อ้าวไปกินกล้วยซะเฉยเลย
ไปกินกล้วยได้ยินอะไร banana
<laughs>
โอเคครับผม
Var är du på köra bilen?
Something surprise for you พี่วิเชียร
Okay.
I will send this to Sweden for you.
Okay, wow, what is that? Vad står det där?
En tröja, en t-shirt.
Ah,
T-shirt.
vad står det? Vad står det?
Det är deras reklamen på namnet på thailändska.
TV-bolag? Ja.
My program, my program.
Super, I will wear it.
Det är tv-program där.
อีเต้ยอีจัน
Yeah.
You have to use every day, okay?
Okay, every day, I promise.
Okay. <laughs>
My, okay?
Ja, โอเค คอม เขาบอกว่าให้ฝาก
Yeah.
say hello แล้วก็ให้กอดเขาด้วย
อ๋อโอเค ได้ครับผม Thank you, thank you.
Okay, we keep in touch. You can text me, okay?
โอเค
You have my number.
When will you come to Thailand for vacation?
Maybe in September.
September, okay. I will waiting for you.
Maybe.
Maybe.
Maybe. อ๋อ
Yeah.
Not sure.
Okay, ciao, bye.
Bye.
Bye bye, thank you.
Bye. Thank you. Thank you. Bye. Bye.